อ่ะ ขอเสียงให้ริทหน่อยครับ
กัน
ครับขึ้นมาทำไม
เอ้า นานๆทีเราจะได้ขึ้นเวทีแบบมาออกงานด้วยกันสองคนอย่างนี้กัน
เออใช่ ต้องบอกว่านี่เหมือนกับเป็นครั้งแรกๆเลยใช่ไหมครับริท
เป็นครั้งแรกที่เราได้ออกงานคู่กันอย่างนี้กัน
ใช่
จะเป็นไปได้ไหมครับ
เป็นไปไม่ได้ครับ ยัง ล้อเล่น
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
อ่ะ
คือที่จะบอกทุกคนว่าจะเป็นไปได้ไหมครับที่ริทจะขอร้องเพลงคู่กับกันนะครับ นี่กันกำลังจะปฏิเสธนี่เหรอครับกัน
ริทเห็นสีหน้ากันแล้วคิดว่ากันตอบตกลงเหรอครับริท ปฏิเสธครับ
กันครับริทอยากจะบอกนะครับว่า เพลงระยะทำใจของกันเนี่ยพอนะครับแต่ว่าถ้ามันมีเสียงริทเข้าไปแทรกนิดนึงเนี่ยจะพอมากกว่านี้
โอ้โห อ๋อคือตอนนี้ที่กันร้องอยู่ไม่เพราะใช่ไหม
ใช่
ร้องไม่เพราะเดี๋ยวครับ
ทุกคนครับ
เดี๋ยวก่อนครับ
ไม่กันฟังริทก่อน
ริ ทครับ ริทครับ ริทเคยอยู่ที่บ้านเนี่ยแล้วเคยฟังเพลงตัวเอง How to ในหูไหมครับริท
เพราะมากครับกัน ถูกไหมถูกเห็นไหม เห็นไหมครับกันคือฟังก่อนกันเพลงของกันน่ะเพราะธรรมดาครับกันแต่ของริทเพราะไม่ธรรมดาครับกัน เพราะรักทุกคน
ครับ ใครก็ได้ช่วยเอานี่ไปเก็บที <laughs> นี่ครับถ้าเราพูดอย่างนี้เราคงพูดกันไม่รู้เรื่องนะครับริท
ก็ริทก็ขอกันดีๆอยากร้องเพลงคู่กับกัน
ก็กันไม่ให้ไงริท
กันครับทำไมนอกจากกันจะตัวดำแล้วยังใจดำอยู่ครับกัน เนี่ยเมื่อกี้กันร้องเพลงอะไรเนี่ยผู้ชายคนนี้กำลังจะหมดแรงมันต้องร้องอย่างนี้เหมือนผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรง ร้องเป็นไหมร้องเพลงอ่ะร้องเป็นไหม ร้องเป็นไหม
แม้ไม่ใช่คนโปรด แม้จะดู จบนี่จบ ผมว่าถ้าพูดอย่างนี้นะพูดรู้เรื่องแล้วครับ ไปอยู่ฝั่งนู้นเลย ไป ฝั่งนู้นเลย
ทุกคนครับ กันเขาไล่ริทครับ ในเมื่อกันไล่ริท ริทก็จะไปอย่ามองหน้ากัน อยู่ฝั่งนู้นไปอยู่ฝั่งนู้นไป
ริทอยู่ฝั่งนู้นเลย ถ้าเป็นอย่างนี้นะ เราอย่าใกล้กันเลยริท
เราเองก็รู้ดี เธอเองก็มีใคร และฉันก็มีของฉัน แต่ฉันรู้ว่าผิด เธอคิดจะชอบกัน แต่ยากเหลือเกินกับการจะห้ามใจ เธอก็เหมือนไฟ ฉันเหมือนกับน้ำมัน ที่ลุกแล้วฉันก็เปลี่ยนไป เผาผลาญทุกอย่าง เผาผลาญจนทำไม ฉันคิดว่าเราอย่าใกล้กันเลยนะกัน ที่ใครสักคนจะคิดไม่เธอจะคิดให้มันมากกว่านี้ มันคงไม่ดี เท่าไร ก่อนที่ใครสักคนจะเริ่มทำผิดฉันคิดว่าควรหยุดดีไหม อย่าปล่อยเอาไว้ให้มันลุกลาม ย้ายมาฝั่งนี้ดีกว่า ไม่ไหวไม่ไหว เราต่างก็รักกัน ฉันไม่ต้องการเธอ แต่รู้ว่าเธอต้องการฉัน แต่ฉันรู้ว่าผิด เธอคิดมันไม่มา มันไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้นเลย กันให้กลับไปเสียเธอ เขารักเขาเธอ เพราะเขาต้องการเธอเช่นกัน และฉันรู้อยู่ ว่าคนข้างๆฉัน คงไม่ต้องการจะเสียฉันไป ก่อนที่ใครสักคนจะคิดหลายเธอจะคิดให้มันมากกว่านี้มันคงไม่ดีเท่าไร ก่อนที่ใครสักคนจะเริ่มทำผิดฉันคิดว่าควรหยุดดีไหม อย่าปล่อยเอาไว้ให้มันลุกลาม ต่อจากนี้ เป็นเพียงฝัน พอแล้วเพียงเท่านั้น มันคงจะพอแล้ว ใครสักคนจะคิดเลยเธอจะคิดให้มันมากกว่านี้ มันคงไม่ดี เท่าไหร่ ใครสักคนจะเริ่มทำผิดฉันคิดว่าควรหยุดดีไหมจะเกิดฉันได้ไหม ให้มันรู้มา อย่าปล่อยเอาไว้ ให้มันรู้มา
นะครับ กินอะไรครับ
กันครับ
ไป
กันเหม็นปากได้เหรอ
อะไรตายหรือเปล่า
ไม่กันตอนนี้เพลงก็จบแล้วเรามาคืนดีกันดีกว่าเนาะมาเรารักกัน
อ่ะ โอเค กัน ดีกันดีกัน เรารักกันนะเรารักกัน
เรารักกันนะครับนะ
ครับในบ้านเดอะสตาร์6เราทุกคนรักกันครับ